จะต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมท็อปนะ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้อะ ซึ่งเราก็จะมาเล่นเกมนี้แล้วแหละ มาเริ่มกันเลย ไอเวียนโฆษณา โอเค ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีว่าเปลี่ยนเสียงช่างมันเถอะ เริ่มเกมได้ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวยิงปืนทั่วไปเออ โอ้ย โอเค อึ๊บปืนลากหัวคมคม มีใครมาอีกบ้างที่จะมาสู้กับเรา ฮะ มาสิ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  เออยิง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  เออ มาลองเปลี่ยนปืนบ้างเป็นปืนอันนี้ เออดีดจะผ่านเออ จะยิงตรงจะยิง จะยิงขากลายเป็นยิงหัว ยังดีดเลยนี่เออเออ อ่ะโคตรดีดเลยเออเออเออมาสิ เออทำไมยืนอยู่นิ่งวะ นี่ก็เหมือนกัน โคตรดีดเลยไอเวนปืนระยะไกลมาปืนระยะไกลตัวตาย เดี๋ยวมีซีโฟด้วยเหรอ นอกจากปืนยังมีระเบิดด้วยไม่เป็นไรรอปืนกลก่อนโอ้ยไม่ใช่เออสาดกระสุนเข้าไปเออ แบบปืนอันนี้จะเหมาะกับเรานะ เออสาดกระสุนอย่า คนตรงนั้นก็เหมือนกัน ปืนกลแต่ยิงระยะไกลเนาะ ขนาดจริงๆใช้ปืนถูกประเภทจริงๆนะปืนกลแต่ยิงระยะไกลระยะความเร็ว เติมกระสุนสักแป๊บหนึ่ง ฮึบนี่ก็ละเลือดเพชรพีน้อยจะหมดตัวแล้ว เออ ชิบหายแล้ว เอส พี โอเคมันเติมให้อัตโนมัตินะก็ จะต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วย คือวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่บอกชื่อเกมไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์กู เออไม่ใช่สปอนเซอร์เออ โอเคเติมกระสุนปืนนี้คือสาดกระสุน damage ก็ใช้ได้ดีหมดเลยยกเว้นเติมกระสุนช้านั่นแหละก็เสีย ระยะหวังผล ดีก็ละเฮดพีน้อยด้วยเออ หนีหนีโอ้ชิบหายแล้วเอเวนวิ่งสิเว้ย ก็ละวิ่งรอบแมปเลยคราวนี้ เออวิ่งรอบเลยเออเออสาดกระสุน เออชิบหายแล้วเองเออ ยิงยิงระยะหวังผลเออเออ ชิบหายแล้วแม่มันเกิดต่อหน้าตูด้วย เออยิงกันเองเลยตายซะ อุ๊ยกระสุนปืนนี่ต้องพันห้ากว่า อีกสักพักก็จะเป็นหกเก้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหกเก้าวะ ไปถึงเดินหกเก้าไง อย่าคิดลึกไม่มีอะไรหรอกก็แค่เดินหกเก้า สำหรับคนที่ไม่เข้าใจหรอกมุกมันก็คือเสียงปืนดังชิบหายเลยไอเวน เออใช่มันคือเสียงปืนดังชิบหายเลย ลาซาด้ากำลังโฆษณาอะไรตรงนี้ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์กูเว้ย แอะแล้วซีโฟบ้าง มีให้โยนโยน พอดีผมแอบเล่นเกมนี้มาสักแบบหนึ่งแล้วแหละ โยนโยนโยนกดปุ่ม ตูม หลังจากนั้นก็กลายเป็นคนที่กระจอกมาก นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออขนาดใช้ปืนเคาะยังฆ่าไล่ฆ่าได้นะเนี่ยกระจอกแค่ไหนเนี่ย ข้อดีของซีโฟคือมันสามารถสะสมระเบิดได้ แล้วใครก็ได้มาสู้กับตูสิ คันมาคานมือว่ะเออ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  แอะ คือข้อดีของซีโฟคือต่อให้ตายลูกระเบิดมันก็ยังอยู่อยู่ คือแบบมันสามารถสะสมระเบิดได้ เนี่ยสะสมระเบิดได้ เออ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 ใช้ปืนพกยิงยิง เออเออเออ เนี่ยสะสมระเบิดได้อะ เนี่ยคือโอ้ยแหละชิบหายเลยไอวี สะสมระเบิดได้ นี่แน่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 ขนาดใช้ปืนพกยังตายได้เลยเนาะ เรานี่มันเก่งจริงๆ หรือพวกมันจะเป็น เอ ไอ วะมันก็เลยดูกาก ชิบหายแล้ว วาง วาง ซี โฟ ไปวาง ซี โฟ ส่งฮอนคูไป บางคนก็จะไม่มีส่งฮอนคูไปนะ เนี่ยมันสามารถสะสมระเบิดได้แล้วก็สามารถทำให้มันเป็นนิวเคลียร์ได้ เดี๋ยวถ้าอยากให้ผมลองดูแบบสะสมระเบิดกันเหรอ คือมันสามารถสะสมระเบิดได้อะ เดี๋ยวผมจะกดสิ่งของที่ตายไประเบิดอ่ะจะระเบิดเป็นร้อยลูกเลยเนี่ย ใช่คือแบบถ้าตายร้อยครั้งมันจะแบบ คือแบบรอบละห้าลูกใช่ไหมตายร้อยครั้งก็ห้าร้อยลูกอ่ะ ตู้ แล้วเป็นหนึ่งในอาวุธที่สามารถฆ่าตัวตายได้ง่ายๆ ทุกคนรู้จักสเกลจากเกม Team Fortress ไหมอ่ะ เนี่ยที่แบบมันจะวิ่งเร็วๆหน่อยสเกลอะจากเกม Team Fortress แล้ววันนี้เราจะมาลองเป็นสเกลกัน ปึ้ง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 เนี่ยสเกล เลือดน้อยหายเลย ปึ้งปึ้งปึ้ง ชุดแต่ว่ามันจะใช้อีเดียช็อตกันช็อตกันเฮ้ยผมเป็นสเกลครับตายช้า เนี่ยคือสเกลมันจะวิ่งเร็วอ่ะ ปึ้ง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 แอบตาย แล้ววันนี้เราจะมาเป็นสเกลจากเกม Team Fortress นะครับทำไมเสียงปืนมันเงียบลงวะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ทำไมมันตายชัดทีวะ เออหรือไปว่าปืนนี้มันใช้ในระยะเผาขนนี่หว่า เออแล้วมีอาวุธระยะใกล้ด้วยซึ่งผมแนะนำให้ใช้ดีกว่าเพราะว่ามัน damage ก็เบาชิบหายเลยมีแค่รัวแล้วมีอย่างหนึ่งค้อน เอาง่ายๆนะค้อนอ่ะมากสุดก็แค่ทำลายกำแพงอ่ะ ตูมตูมคือใช้โจมตีแทบจะไม่ได้เลย ไม่ลองอันนี้เป็น เออการสร้างสิ่งก่อสร้างอันนี้พูดเป็นอะไร กระสุนน้อยแฮะ สงสัยจะต้องเป็นปืนคือเนี่ยสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้ เราจะสร้างกำแพงอิฐ ได้เวลาเล่นไม้ขาบ I love ไม้ขาบ ใครๆก็ชอบไม้ขาบเนาะ เนี่ยสร้างฐานได้แล้วไอเวน แล้วสามารถเจาะฐานได้ทาง เนี่ย เราสายเข้าอ่ะคือมันเก่งแบบแบบเหมือนเราอะกางอาณาเขตไว้เลย ทำไมมือต้องมาเป็นตะคริวอะไรตอนนี้ด้วย ในยังไงกำแพงก็สามารถทำลายได้ แล้วกำแพงนี้ก็แทบจะไม่ได้อึดอะไรด้วย ทำไมเขาไม่ยิงกำแพง เฮ้ย มันหลอกเซ็ตหยอสุดต่อซี่ห่อใส่ไข่เรา ไอเวนหลอกเซ็ตหยอสู้ต่อสี่ห่อใส่ไข่ นี่แกเราชาวหลังจากเซ็ตหยอ ยีโรจิตปืนต่อไป อาร์ พี จี มันไม่ใช่เพลง อาร์ พี จี นะ ไม่อยู่เป็นปืนเนี่ยมันปืนระยะแบบ กวางคอเป็นปืนแบบตีหมู่ ปังแต่กระสุนน้อยชิบหายเลยไอเวน reload ก็ช้าด้วย ปัง แล้วหลังจากนั้นกระสุนก็หมดอือ ยิงหัวขนาดนั้นยังไม่ตายเหรอ เออก็มันเถอะ เออตาย ผมไม่แนะนำให้ใช้ปืนพกสักเท่าไหร่เพราะมัน damage อย่างเบาเลยนี่เอออย่างเบาเลยนี่ เออแล้วนอกจากโหมดนี้ยังมีโหมดอื่นและด่านอื่นด้วย คือมันจะมีโหมดอื่นด้วย คือโหมดนี้มันจะเหมือนเป็นแบบ เหมือนแบบเราเป็นจอห์นวิกอ่ะ แล้วเราก็ถูกนักฆ่ามันลอบฆ่า หมวดนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวหน่อย สิบห้าแล้ว คือโหมดนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวหน่อย คือโหมดนี้คือมันจะแบบจะเป็นแบบแนวเวฟอะแล้วสามารถช้อปปิ้งได้ด้วย ซึ่งแน่นอนเราเป็นคนที่อินดี้สามารถช้อปปิ้งได้เรื่อยๆ คือโหมดนี้ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับเราเป็นจอห์นวิกนั่นแหละ แต่โหมดนี้มันถ้ามันจะน่ากลัวหน่อยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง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  ใช่เราอยู่รอดได้ถึงแค่เวฟสองก็คือมันจะเป็นโหมดทำนองนี้แหละซึ่งจอถ้าจอวิกเล่นอาจจะถึงแบบตอนจบของเวฟนี้ก็เลยได้ ซึ่งแน่นอนเราไม่ใช่จอห์นวิกอยู่แล้ว แล้วมือเราก็เป็นตาคิวด้วยไอเวน มือตูเป็นตาคิว เดี๋ยวตาคิวที่ ที่เวลากล้ามเนื้อมันล็อกปะใช่ตาคิวอ๋อ ตาคิวที่มันปอดปอดปะนั่นมัน ปลาซิวอ๋อ ปลาซิวที่ใช่ที่ใช่ ปลาซิวนี่ ที่เวลาเขาต่อแถวกันเป็นระเบียบปะนั่นมันรอคิวเวลาศิลปินไม่มีอะไร เวลาศิลปินไม่มีอารมณ์วาดภาพนั่นมันรอฟิวอ๋อ ที่เป็นฝรั่งนั่นมันคนยิวเออเราเล่นอะไรขอตัวเนี่ยเอาเป็นว่าจะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ซึ่ง มันไม่มีอะไรมากหรอก แล้ว แล้วสำหรับคน ที่อยากมาเล่น ก็ตัวไม่บอกชื่อเกมหรอกถึงแม้ทุกคนจะอาจจะเห็นไปแล้ว ใช่ใช่ชื่อเกมไม่บอกหรอกเพราะเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ตูสักหน่อยเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อให้ผมในการทำคลิปต่อไปถ้าชอบเกมนี้ก็ เล่นได้แต่ ไม่บอกชื่อเกมหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ตูบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย